สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไก่ยกทรง
สวัสดีค่ะ
บูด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 กี่บูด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 
สี่สาวและหนึ่งหนุ่มวิปริตค่ะ
อุ้ยเล่นเลย
เอาเลย
ครับแล้ววันนี้นะเรามาอยู่ที่เกมต่อคำนั่นเองจ้าและสมาชิกใหม่นะฮะสองท่านนะฮะเชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
แนะนำตัวเหรอ
สวัสดีค่ะสตรีไก่ชนค่ะ
นะหนู
เย
สวัสดีค่ะเด้ซี่ไก่ชนค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะอาหมวยชนไก่ค่ะ
สวัสดีจ้าไก่ชนเล็กซับครับแบบว่องไว
สวัสดีค่ะผู้สาวบ้าไก่ค่ะ
น้องใหม่เหมือนกัน
<laughs> ไวมากอ่ะ
น้องใหม่
ไวเกิน
อยากเป็นน้องใหม่อ่ะ ยังใหม่
ฝากติดตามได้นะฝากผลงานได้นะจ๊ะที่ไหนได้
อาหมวยชนไก่ค่ะ
ไว้ ให้เขา
อ๋อ
Facebook YouTube TikTok ทุกแพลตฟอร์มค่ะ สตรีไก่ชนค่ะ
โดนบล็อกไปหมดแล้ว
TikTok Facebook นะคะเดซี่ไก่ชนค่ะ
เย
โดนสแปมไปหม้ดแล้วเหมือนกัน
ฝากติดตามด้วยนะครับค้นหาชื่อได้เลยนะฮะวันนี้เกมที่เราจะเล่นนะชื่อว่าเกมต่อคำนะฮะก็ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกติกากันเลย
อ่า
เราฟังกติกากันจบแล้วนะจ๊ะก็มาเริ่มเกมแรกกันเลยนะครับเกมแรกเป็นหมวดชื่อซุ้มนะครับแล้วก็มา
โอ้นายออก
เลือกด้วยวิธีเบสิกเลย
อ่ะ
นายออก
น้อย
ไม่ได้หนึ่งต่อปะ นี่ไงได้แล้วอันนี้คือคนแรกวนจากทางนี้ไปขวาโอเค
อุ้ยขอบคุณนะ ขอบคุณจริง
<laughs> หมวดชื่อซุ้มนะครับคนแรกเริ่มเลย
จากคนแรกกูเป็นคนสุดท้ายไปเลย
ชื่อซุ้ม
ชอโชคเจริญ 98 ฟาร์มค่ะ
ชอโชคเจริญ98ฟาร์มสิงห์ดง
ชอโชคเจริญ98ฟาร์มสิงห์ดงหนุ่มรถพ่วง
อุ้ย
ชอโชคเจริญ98ฟาร์มสิงห์ดงหนุ่มรถพ่วง 9ปอกดาบแดง
โอ้โห
ฆ่ากูเถอะ
<laughs>
ฆ่ากูเลยชอโชคเจริญ98ฟาร์ม สิงห์ดงหนุ่มรถพ่วง9ปอกดาบแดง เจอกูบ้างเหรอ <laughs> 9เจริญ 88กูจำไม่ได้
โอ้ย
ชอโชคเจริญ 98 ฟาร์ม สิงห์ดง หนุ่มรถพ่วง 9 ปอกดาบแดง 9 เจริญ 88เพชรดาวรุ่ง
ย้อนกลับมาหาตัวเอง
โอ้ my god
เขียนแล้วซุ้มแรกอะไรวะชอโชคเจริญ98ฟาร์มสิงห์ดงหนุ่มรถพ่วง9ปอกดาบแดง9เจริญ88ชิบหายละ
อะไรวะเมื่อกี้
เมื่อกี้น้องอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
9ปอกดาบแดง สิงไม่ใช่สิงห์ดง9เจริญ88อะไรวะ
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ลืมเหมือนกัน
กูลืมอ่ะ
เพชรดาวรุ่ง
ดีนะหนูทำไมกัน
มึงก็ไม่เอาจริงไม่ได้ อันนี้ก็จับได้เลยใช่ไหม
เพชรดาวรุ่ง
อย่างยาก
พุ่งสู่เม
โอ้กูจำไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้นะคะก็คือบทลงโทษนะจ๊ะเลือกหนึ่งอันแล้วก็ต้องทำเลยเหรอ โอ้โห
อาจจะแก้ผ้าเด้งเป้าแบบอาจารย์ดง อะไรอ่ะ
รอดไม่โดนทำโทษจ้า
โดนไปอ่ะ นี่มัน จริงเลย
เกมที่2นะฮะจะเป็นรอบนี้จะเป็นชื่อไก่เริ่มจากคนชนะไหม ไม่ใช่คนชนะสิคนแพ้ ก็ไม่โดนไง ชื่อไก่
คนชนะ
เอาเจ้า
อย่ายากได้ไหม
เลยอย่ายากได้ไหม
เจ้าฟ้าคำรามก็ได้ง่าย
ฟ้าคำราม อะไรนะ
กูลุ้นขี้แตกอะตอนนี้
ฟ้าคำราม วิลืม
5 4
เร็วเร็ว
3 2 1โอ้ยจะตุยเลยเหรอ
อะไรเหรอฟ้าคำรามแดงซามูไร
ฟ้าคำรามแดงซามูไรเจ้าซูมาอี้
เออ
ฟ้าคำราม
ถ้าลืม
เจ้าแดงซามูไรเจ้าซูบาอี้ จิมมี่ไว้
ฟ้าคำราม เจ้าแดงซามูไร เจ้าซาบาอี้
ซูมาอี้
ซูมาอี้ อะไร
กูลืมแล้ว
จิมมี่ไว้ เจ้าซุปเปอร์เล็ก
ตายที่กูแน่เลยเนี่ย
เอาสิคะ เขาพูดแล้วค่ะ
ฟ้าคำราม
เอออะไรวะอ๋อ
ฟ้าคำราม
จะรู้แล้วอะไรรู้แล้ว
จิมมี่ไว้
นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะจิมมี่ไว้นี่ค่ะ
แดงซามูไร
แดงซามูไร
แดงซามูไรซูมาอี้จิมมี่ไว้ซุปเปอร์เล็ก ซุปเปอร์ไซย่า
กูไปจำมันนะอีซูมาอี้มึงก็แหละ
ชื่อไก่นึกว่าไทยที่มันมีเยอะมากอ่ะ
จับอีกแล้วเหรอ
เจ้าดำเจ้าแดงอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะแยะเนาะ
กูโดนแน่
ไม่ออกเวลาเล่นนะ
ไม่ออก
เกือบลืมของอันเนี้ย
ยืนคุยกับแม่ซื้อจนจบเกมเหรอ
อุ้ย อีกแล้วเหรอ
ไม่ยืนคุยจนกว่าจะเปลี่ยนคนแพ้อีกคนนึงไง
อ๋อ สบาย
เกมต่อไปชื่อเจ้าของซุ้มนะคะเริ่มที่คนแพ้ของเราก่อนเลย เอาสิคะ
เจ้าของซุ้มเหรอ
ตุ้งติ้ง
ของซุ้มเอา หน้าเอี่ยว
ค่ะ
เป็นไรอ่ะ
เอาคุยกับแม่ซื้อ
ฮะพี่อ้น
อะไรนะ
เอี่ยว
อุ้ยกูเดี๋ยวกูฟัง ก่อน
น้าเอี่ยวพี่อ้น พี่เปิ้ลเพชรนำโชค
น้าเอี่ยวพี่เปิ้ล
เฮ้ย
ผิดแล้ว
กูได้แล้วกูได้แล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้ฟังอ่ะ
เอากูคุยกับแม่ซื้อ
คุยกับแม่
ไม่ลงโทษจ้ะเอากูคุยกับแม่ซื้อใช่ กูจำอยู่เอี่ยวอนส้มอะไรไม่รู้
โบกมือคนดูจนจบ
เบิกเบิกโอเคกูนั่งได้
อะไรเลยเหรอ
เลยสิ
อ๋อ
โชว์เบิกนางงามนางงามเขาทำไง
ยุ่ง
นางงามเขาทำไง
ไม่ทำไม่ทำไม่
ไม่ทำ เกมต่อไปคืออะไรอะพี่
นางงามพี่นางงามนางงามพี่
สัตว์โอ้โห รอบที่3นะฮะก็รอบต่อไปเป็นชื่อสนามนะจ๊ะเริ่มจากคนที่แพ้ก่อนเลย
แล้วกว่าจะมาถึงนี่
ไก่ทอง
ไก่ทองมหาลาภ
ไก่ทองมหาลาภนานาภาค
ไก่ทองมหาลาภนานาภาคบึงทับแต้
ไก่ทองมหาลาภนานาภาคบึงทับแต้เพชรนาบุ
โอ้
ไก่ทอง มหาลาภนานาภาค เอ้า
ถูกแล้ว
บึงทับแต้เพชรนาบุก เชียงใหม่อะไรนะ
เชียงใหม่ไข่เค็ม
สนามเพชรดำไก่ลาวไง
ได้ก็สนามไก่เหมือนกัน
ไก่ทองมหาลาภบึงทับแต้
ผิดกูลาดถ้ามึงมานะกูตายตั้งแต่ตอนกูแล้วกูตายกูลืมแล้วเอาไม่ต้องเลือก
อะไรดำๆอ่ะ
เพชรสนามเพชร
เหลืออันเดียวเอ้ยเหลือสองอัน
ทำ
ไม่ต้องเลือก
คนพิการปาก
ดีนะไม่ได้
เราไม่ใช่มันเหลือสองใบสองใบนี้
อันนี้เก่งเนาะ
ไอ้แง่ของเรื่อง
ให้ดู
ทำท่าคนพิการปากเบี้ยวแขนงอจนจบเกมอ่ะลองทำเอาแรกก่อนเลยพิการปากเบี้ยวทำปากเบี้ยว
อ่ะดู
ปากเบี้ยวไม่ได้
มองกล้องมองกล้องด้วย
เอาเร็วๆเกมมันจะได้ต่อ
ไม่ปาก
แขนงออย่างงี้เอาแขนงอแขนงออย่างงี้
เคยเป็นเหรอ
เป็นอ่างอ่าง
นี่ปากเบี้ยวด้วยแล้วห้ามพูดแบบปกติอ่ะส่งเกมต่อไปเกมต่อไปเป็นอะไรพี่
พระพุทธเจ้าเปิดโลก
สิ่งของที่ขึ้นด้วยกอไก่
โอเคหมดทั่วไป
ที่ขึ้นด้วยกอไก่
ยากมาก
ไม่ยาก
แก้ว
อย่าเพิ่ง ไม่บอกเขาก่อนแล้ว
รอบออกไปเป็นหมวดทั่วไปที่เริ่มต้นด้วยตัวไทย
เริ่มเลย
แต้ว
กล้วย
แก้วกล้วยกวด
แก้วกล้วยกวด กระจก
แก้ว กล้วย กวด กระจก กล้อง
แก้วอ้วยอวด
ไอ้อย่างเงี้ยก็คือ
ได้
อวกได้เลยเหรอ
อบกล้องกล่อง
เออ เอาสิ
แก้วกล้วย กวด กล้อง
เอา
กระจกค่ะ
กระจกกล้องกล่องเหรอ
เมื่อกี้
อันนี้สามคนลูกไอ้สามครั้งลูก
โอ้ยทำหน้าไก่กระโดดจนจะจบเกม ทำไงอ่ะ แล้วกูเป็นคนปิดรายการด้วยแล้วกูจะปิดแบบเป็นไก่อะเหรอ
ใช่แล้ววันนี้เป็นอะไรคะเมาอยู่คนเดียวเลย
เออ
เออว่าแดนแบบว่าเออไป
ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับไก่ยกทรงใน EP นี้ และเจอกันใหม่ EP หน้า และขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราอย่างเป็นทางการ คุณม็อบขอบคุณครับ
อ้าวขมิ้นแดง
ต่อกันสิ
ก็กำลังจะพูดก็ใจ
อ๋อขอโทษ ต่อได้เลยครับ
ตื่นเต้นอ่ะ
ไปแบบลิ้นยาวเลยอะ
ขอโทษครับ
และขมิ้นแดงตาเพชรศิลาค่ะ
และผลิตภัณฑ์ดรเซฟค่ะ
สมุนไพรมหาชัยฟาร์มของพี่ขวัญนานาภาคค่ะ
และสำหรับ EP นี้นะครับ ก็จากกันไปเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ